เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Minecraft นะครับ กับเวอร์ชัน 1.16.5 นะครับ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของการสร้าง เจ้ารางรถไฟนะฮะ คราวที่แล้วนี้ เราถึงไหนแล้วนะ <laughs> ผมจะสร้างฟาร์มเหล็กให้เสร็จนะฮะ ซึ่ง ผมจะต้องกลับไปเอาทองก่อน เพราะว่า ผมจะทำรางรถไฟ จะขึ้นไปที่ที่มันชันขนาดนั้นได้เนี่ย ผมจำเป็นต้องมีทองครับ รอแป๊บนึงนะ ทองแค่นี้ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทำการ เอาเตียงไปคืน นี่อันหนึ่ง ก็ เรามี Emerald ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ แต่ว่า โอ้ว่าไงเราก็เดี๋ยวเดินมาอย่างงี้หมายความว่าไง นั่นแน่เดี๋ยวก็มาตี นั่นแน่เดี๋ยวก็มาตีเราแล้วเป็นไรโดนอะไรมา อันนี้ทำอะไร โอเคให้มันปลูกผักปลูกข้าวไปนะฮะ โอเคนะฮะ มีการกระตุก เกิดขึ้น ผมไม่แน่ใจว่า รางรถไฟที่ทำจากทองมันเรียกว่าอะไรนะ power rail หรอ มันคราฟยังไงวะ ตัวนี้ต้องใช้ redstone ด้วยนะฮะ โอเค นี่ ได้มา6อัน ตอนนี้เรามี10อันแล้ว ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าพอหรือเปล่า เอา power rail มาต่อตรงนี้ โอเค นะอ๋อผมเอาเตียงไปแล้วเนี่ย <laughs> แล้วไปคืนแล้วด้วยนะ แล้วก็ปัก ทอชเอาไว้ นะเดี๋ยวผมจะลองขึ้น กระตุกอะไร ผมจะลองขึ้นดูนะ โอ้ โอเคเลย ถือว่า ดีกว่าที่คิดเยอะ นะด้วยความที่เรามีน้อยเนี่ย ผมก็จะ ประหยัดหน่อย <laughs> ประหยัดหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเค ขอลองอีกรอบหนึ่ง ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า โอเคนะฮะ ก็ขึ้นได้ปกติ นะครับผม โอเค ต่อไป ก็ได้เวลาที่จะ ไปขน NPC มาแล้วนะครับ ก็ต่อ รางมายาวๆอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมต่อรางเพิ่มอีกนะฮะ เดี๋ยว อันนี้เราจะไม่ทิ้ง ใส่ไว้ในนี้ เอาเหล็กมาเพิ่มหน่อย สักประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ โอเค ตรงนี้มันอาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้ใช่ไหม เพราะงั้นเราก็ต้อง เรียกว่า นั่นแหละฮะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน เออ งั้นเดี๋ยวต่อเข้าไปในบ้านเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ sorry มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว ไม่ใช่ อุ้ย เฝ้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ขอโทษ เราไม่ได้เอา ไม่ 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 อย่า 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 ขอโทษ โอ้โห น่ากลัวมากเลย ว่าไงน้อง โอเค เดี๋ยวผมไปเคาะระฆังก่อน เป่งเป่งเป่งเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านกัน โอเค เข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้าน โอเค มานี่หน่อย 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 มานี่ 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 มานี่หน่อย มานี่หน่อย มานี่ มานี่ ฮึบ <laughs> อ๋อ เออ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป อ๋อ ได้แล้วตัวหนึ่ง เป็นน้องนะฮะ ก็กดไปเลย ไปเลย ลืมทำอย่างหนึ่ง เราลืมที่จะเอาเตียงมาคืนนะฮะ ใช่ เราลืม อ้าว เนี่ย เตียงมาคืนละ แต่ถ้าทุบออกมาเนี่ยนะ มันออกไม่ได้ ผมก็ออกไม่ได้เหมือนกัน ทำไงดี งั้นผมกลับไปสร้างบันไดก่อน ไม่ต้องกลับหรอก ทำนี้แหละ บันได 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 โอเค บันได เอามาอีกอันนึง นะฮะ เอามาทำเป็นบันไดไว้ เพื่อให้ตัวผมเองเนี่ยแหละ ปีนขึ้นมานะ กระตุกมาก กระตุกอะไรไม่รู้ ก็เอาบันไดติดไว้สัก ต้องลองดูก่อนว่าถ้าเกิดมันเดินมาเฉยๆเนี่ย โอเค ถ้ามันไม่คิดจะกระโดด ถ้ามันกระโดดปุ๊บมันก็ขึ้นได้ ถ้างั้นผมติด เผื่อไว้ตรง นี้ดีกว่า ติดแล้วตรงนี้ ติดไว้ตรงนี้แหละ เนาะ มันคงไม่ขึ้นมาหรอก ไม่เอาเดี๋ยว ผมเผื่อไว้ โอเค แล้วก็ทุบอันนี้ออก ช่างมัน อ้าว ตื้อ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  ตื้อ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  ไป เดี๋ยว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  ไอ้ โอเค ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง ไปสิเพื่อน ติด ปักปึ๊ก ไปไปไป เออ อ้อย อึบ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  มานอนกันก่อน มันจะได้เช้านะฮะ โอเค โอเค อีกตัวหนึ่งก็ อยู่ไปนะเพื่อน โอเค ได้แล้ว ปึ้ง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  ปึ้ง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  ตึงตึงตึงครบ3ตัวแล้ว3ตัวก็น่าจะพอแล้วนะ พอหรือเปล่านะ ไปลงไป ลงไป ลงไปลงไป อุ๊ sorry เฮ้ย เกิดแล้วเหรอ โอ้ โอ้ เกิดแล้ว เฮ้ย ตก ผมตกมัวถ่ายรูปไงเราอ่ะ โอเคนะฮะ ต่อไปก็ทำการ ปักทอชไว้เยอะๆนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ปิด เอาไว้ โอเค นะ เราต้องดูให้แน่ใจว่า มีการปักทอชอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของซอมบี้ แต่ว่าเราจะ ยังเอาซอมบี้มาตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่า เรายังไม่มีป้ายแท็กครับ ป้ายชื่ออะฮะ ผมต้องไปเอาป้ายชื่อที่บ้านก่อน จืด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  ขอบคุณที่ใช้บริการครับ แล้วก็ให้พวกมันอยู่ที่นี่ต่อไป แบบนี้นั่นเอง อือฮึ ที่ขุดก็จะพังแล้วด้วย ขุดให้พังไปเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปก็ ผมทำที่ขุดเพิ่มก่อนนะ เหล็กพอหรือเปล่า อ๋อ เหล็กเหลือเฟือมาก แล้วก็ที่ขุดเหล็ก ไหนวะ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปที่ บ้านก่อน ผมทำกล่องเพิ่มไปแล้วใช่ไหม มีทองอีกนี่หว่า เพชรก็มี แต่ว่าเรายังไม่มีฟอร์จูนครับ แล้วเพชรตอนนี้เนี่ย เราเอาไป มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากแล้ว ตอนนี้มันไม่ได้ใช้เพชร เพราะงั้นเรารอมีฟอร์จูนก่อนแล้วค่อย ขุด ก็ยังไม่สายไปนะฮะ เอาไปหมด เอาเก็บไป เฮ้ย ธนูนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่มีลูกอยู่ดีอะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมานะฮะ ผมไปที่บ้านเก่า บ้านเก่าอะไร บ้านนี่แหละ ไม่เก่าหรอก ผมจะไปที่บ้านเพื่อที่จะเอาป้ายชื่อมาติดซอมบี้นะฮะ เพราะเดี๋ยวซอมบี้ กลับมาแล้วเราไม่ติดป้ายชื่อเนี่ย จะหายไปครับ ผมนะว่าเขาจะหายไปไหน โอเค โอเค ทางนี้ โอเค ป้ายชื่อผมถ้าจะไม่ผิดผมเก็บไว้ตรงนี้นะ เพราะว่ามีแค่อันเดียว อ้าวไม่มีอ้าวเนี่ย นะ ก็ถ้าหายก็คือเรียบร้อยครับฟาร์มเหล็กผมก็ตามนั้นแหละ โอเค ผมจะตั้งชื่อมันว่าซอมบี้ ซอมบี้ชื่อซอมบี้ เท่จริงๆเลย นะครับ โอเค ไป ฟ้าบ โอเค ไม่ค่อยชอบเสียง แก๊สเลยนะฮะ ฮึบ โอเค แล้วก็ รอกลางคืนครับ จากนั้นเราก็จะไปจับซอมบี้กัน ก่อนอื่นเนี่ยผมขอ ทำกล่อง ก่อนกล่องหนึ่ง ไม่มีไม้แล้ว เนี่ยไม้ ถามว่าผมจะเอากล่องไปทำอะไรนะฮะ ผมจะเอากล่องไปแปะไว้ตรง นั้นนั่นแหละ เอ้าเฮ้ยรอด้วย ไปเลย เฮ้ยพอไม่มีคนนั่งแล้ว เบาเลยนะ ป้องกันไว้นะฮะเผื่อแบบว่า ตัวผมเนี่ยเกิดตายขึ้นมา ผมก็จะ ได้ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเนมแท็บจะหายไปก็เก็บไว้ตรงนี้แหละ โอเค <laughs> มันเล่นกันนะ เดี๋ยวรอซอมบี้มานะฮะ ผมลืมปิดหลังคาตรงนี้หรือเปล่า โอเค รอกลางคืนอย่างเดียวครับ แต่ว่า ทอสเนี่ย ผมไม่ค่อยมีเลยนะ ผมอยากจะปักรอบๆหมู่บ้านเหมือนกัน เพราะพวกซอมบี้ฮะ มันสามารถที่จะทุบ กำแพงเข้ามาได้ ไม่ทุบกำแพง ทุบประตู ผมว่าผมต้องทำแบบว่าวงจรแล้วแหละ ให้มันไม่ทุบประตู ก็คือถ้ากลางคืนก็เอาบล็อกมาบังไว้เลย แต่เราไม่มี sticky piston นะฮะ มันก็เลยจะยากหน่อย โอเค อาจจะไม่ยากก็ได้นะฮะ ด้วยการใช้ เดี๋ยวนะ เรามีเหล็กที่นี่ แล้วก็มีเลสโตนบ้าง เล็กน้อย แล้วก็มีไม้อยู่เล็กน้อย ผมขอไปตัดไม้เพิ่มก่อน ยังไงเราก็ต้องรอให้กลางคืนอยู่ดีนะฮะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นประตูเหล็กไปง่ายดี ไม่ต้องทำวงจรอะไรด้วย ทำเป็นประตูเหล็กแล้วก็เปิดตลอดเวลา ดีไหมฮะ พอกลางคืนค่อยปิด เหมือนจะใช้ กระจกด้วย เราไม่มีบล็อกกระจกเลยอะ เรามีทรายอยู่ใช่ไหม มีทุกอย่างครับผมว่า <laughs> เริ่มมืดแล้ว งั้นทำเป็นประตูเหล็กแล้วกัน ถ้าไม่มีประตูมันจะอยู่กันได้ไหม ก็อยู่กันได้นะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม้มาทำเป็นสลับ ฮึบ แล้วก็ทำเป็น Daylight Sensor งั้นก็คืนนี้อยู่กันอย่างนี้ไปก่อนนะ ขอทำแบบโลกๆไปก่อนแล้วกันนะ 1 2 3 4 5โอเค อยู่กันไปเด้อ แล้วถ้าผมอยากเข้าผมก็ ค่อยกดปุ่มเข้าไปเอาแล้วกัน โอเค ผมไปจับไอตัวนั้นก่อน ซอมบี้ ผมต้องทำการล่าซอมบี้นะฮะ จริงๆอีก10 นาทีนี้ผมต้องไปนะ <laughs> แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ซอมบี้ โอ้โห ใส่ชุดพร้อม มา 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 เราน่ะ มา มา มานี่ มานี่ มา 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 อึบ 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 ผิดทาง ผิดทาง ทางนี้ ลงมา ฟึบ ขึ้นแล้ว โอ้โห เวรกรรม เวรกรรม ไป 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 เอาไงมันดีเนี่ย ไปเรื่อยได้ไหม มาเรื่อยมาเรื่อย จะถึงแล้วนะ ขึ้นไป ขึ้นไป แหว น เรียบร้อยครับ เกิดแล้ว เฮ้ย และลูก <laughs> โอ้โห NPC มีลูก ลูก NPC มันวิ่งได้นี่หว่า งั้นเดี๋ยวผมขังมันไว้ในรถสัก พักแล้วกัน รอนี้โตเข้ามาทุบออกแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วทีนี้ก็เกิดเต็มเลยนะฮะ โอเค เฮ้ย ลืม ปึ๊บ ซอมบี้ เรียบร้อย ต่อไปก็ อย่าให้ ลูกมัน คือต้องรอลูกมันโตอะฮะ ผมขอขุด ทางออกไปก่อนนะ เผื่อมันมีตัวอะไรเดินขึ้นมา โอเค นี่ก็ขุดออกได้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกที งั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็ จากกันไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> เกิดด้วยนะ สวัสดีครับ